สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญาโหราศาสตร์ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาศิลปะประดิษฐ์ในงานคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการจัดดอกไม้พระจันทร์เสี้ยว แนวความคิดมาจากในปัจจุบัน การจัดดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้สดและแห้ง ดิฉันเลยพัฒนาเปลี่ยนไปเป็นดอกไม้จากเมล็ดพืชค่ะ อุปกรณ์ก็มี ครีม คัตเตอร์ กรรไกรนะคะ แล้วก็ปืนกาวค่ะ วัสดุนะคะก็มีฟอลาโฟม กระถางต้นไม้ ดอกไม้จากเมล็ดพืช ใบไม้ประดิษฐ์ ดอกไม้อบแห้ง เทปใส ฟอลาเทป ลวดเบอร์ 24 แล้วก็เบอร์ 18 ค่ะ กระดาษย่น แท่งกาว ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเตรียมภาชนะไว้ยึดนะคะ โดยการตัดฟอลาโฟมแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ เฉือนให้เข้ากับพอดีกับร่องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากระดาษย่นมาหุ้มนะคะ แล้วก็ติด เทปใสให้แน่นค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำ เตรียมดอกไม้อบแห้งค่ะ เข้าช่อนะคะ โดยการตัดดอกไม้ อบแห้งให้ แล้วก็ตัดลวดขนาด 2 นิ้วค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เอาลวดนะคะ จิ้มปืนกาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ ติดกับดอกไม้อบแห้ง พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ หลังจากตัดเสร็จเราก็ดึงนะคะ แล้วก็พัน ลวดค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเข้าช่อค่ะ ไล่ลงมาสลับขวาซ้ายนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็มาเข้าช่อใบไม้ค่ะ
อธิบายหน่อยเข้าช่อใบไม้ต้องใช้อะไรบ้าง
เอาใช้ฟอลเทปพันนะคะ แล้วก็ เข้าตาม เข้าเหมือนกับที่เข้าดอกไม้อบแห้งเลยค่ะ สลับฟันปลาไปนะคะ นี่ค่ะ เข้าตามจำนวนที่ใช้ได้เลยนะคะ พอเราเตรียมอุปกรณ์วัสดุเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา จัดเข้า กระถางกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากการปัก เฉียงนี้นะคะ ให้เป็น รูปทรงพระจันทร์เสี้ยวค่ะ พยายามดัดให้มันเป็นโค้งๆนะคะ แล้วก็ปักดอกไม้ตรงกลางค่ะไอ้ดอกไม้ตรงกลางค่ะ ค่อยๆไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากเราปักดอกไม้เสร็จนะคะ ก็จะมี ประมาณสัก 10 ถึง 12 ดอกค่ะ แล้วแต่ความต้องการของคนนะคะ แต่ดอกที่เด่นสุดคือดอกตรงกลางค่ะ พยายามจัดให้มันไล่ระดับลงมา ให้เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะคะ แล้วเราก็ใช้ดอกไม้อบแห้งนะคะ แซม แต่อย่าให้แบบว่า สูงกว่าดอกไม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ปักใบไม้ค่ะ ปักใบไม้ก็ยังคงรูปพระจันทร์เสี้ยวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมติว่าลวดมันอ่อนไปสามารถต่อลวดได้นะคะ พยายามปักใบไม้นะคะ ให้ปิดฟลอราโฟมให้หมดนะคะ แล้วก็แซมด้วย ใบไม้อบแห้งค่ะ แต่ก็ยังคงรูปของพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ท่านใดอยากนำไปจัดสามารถจัดเป็นทรงรูปแบบอื่นได้นะคะ ดิฉันนางสาวพิญญาโหราศาสตร์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ